กศนเพื่อสู่คน หวังให้ปวงชน ทุกคนมีการศึกษา ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้มีปัญญา ให้มีวิชา นำมาพัฒนาชาติไทย ความรู้คือแสงทองนำทางหวังที่เลือนลางย่อมมีลู่ทางสดใส ศักดิ์ศรี ได้รับคือความภูมิใจ หนทางของไทย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน
ก้าวไปพร้อมกันทุก
รายการก้าวไกลกับกศน ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังเหมือนเช่นเดิมนะครับ รายการนี้เป็นรายการวิทยุเพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ของสถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งผลิตขึ้นเพื่อให้สาระความรู้และความบันเทิงแก่ท่านผู้ฟัง สำหรับรายการในวันนี้ ผมนายเด่นชัยอ่ำแพรครูผู้ช่วยสถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้ดำเนินรายการ จะได้นำข้อมูลสาระความรู้ในเรื่อง โรคซึมเศร้า มานำเสนอแก่ท่านผู้ฟังครับในช่วงหน้า ตอนนี้พักรับฟังเพลงเพราะๆกันก่อนครับ
ไม่รู้ว่าเธอมีใคร คนนั้นหรือเปล่า คนที่เป็นเพื่อนกินข้าวพาไปดูหนัง คนที่ทำให้เธอฝันดี คนที่บอกว่าคิดถึงจังเธอมีหรือยัง คนที่เธออยากอยู่ใกล้ๆอยากเป็นใครคนนั้น ที่เธอฝันถึงทุกคืน อยากเป็นคนที่ตื่น พร้อมเธอทุกเช้าเรื่อยไป อยากเป็นใครคนนั้นที่เธอให้คำว่ารักอย่างเต็มใจ คนที่เธอบอกใครใคร ว่าเราเป็นแฟนกัน ยามเธอเหนื่อยล้าจากงานหันหน้าหา ใคร ยามโชคไม่เป็นใจ ใครคอยปลอบขวัญ คนที่คอยป้อนยายามไข้ คนที่ห่วงใยเธอทุกวันและคนอย่างฉัน ในวันนี้พอมีสิทธิ์ไหม อยากเป็นใครคนนั้นที่เป็นแรงใจให้เธอ อยู่เคียงข้างเสมอ ไม่ว่าเจอเรื่องดีหรือร้าย อยากเป็นใครคนนั้นที่เธอให้คำว่ารักอย่างเต็มใจ คนที่เธอบอกใครใคร ว่าเราเป็นแฟนกัน ได้ไหมเธอ เป็นฉันได้ไหม ใครคนนั้น เป็นฉันได้ไหม อยากเป็นใครคนนั้น ที่เธอฝันถึงทุกคืน อยากเป็นคนที่ตื่น พร้อมเธอทุกเช้าเรื่อยไป อยากเป็นใครคนนั้นที่เธอให้คำว่ารักอย่างเต็มใจ คนที่เธอบอกใครใคร ว่าเราเป็นแฟนกัน อยากเป็นใครคนนั้น ที่เป็นแรงใจให้เธอ อยู่เคียงข้างเสมอ ไม่ว่าเจอเรื่องดีหรือร้าย อยากเป็นใครคนนั้นที่เธอให้คำว่ารักอย่างเต็มใจ คนที่เธอบอกใครใคร ว่าเราเป็นแฟนกัน
ครับ หลังจากฟังเพลงเพราะๆจบลงไปแล้ว ช่วงนี้ เรามาพูดคุยกันในเรื่องโรคซึมเศร้า Major Depressive Disorder เป็นโรคทางจิตเวชที่พบได้บ่อยที่สุด ผู้ป่วยไม่ได้เป็นบ้าและไม่ได้เป็นคนไม่ดี แต่เป็นคนที่มีอาการป่วยทางอารมณ์อย่างหนึ่ง ซึ่งต้องการการรักษา เพราะหากปล่อยไว้ ผู้ป่วยอาจคิดสั้นฆ่าตัวตายได้ เพราะมีสถิติที่ระบุว่าผู้ป่วยโรคซึมเศร้าจบชีวิตด้วยการฆ่าตัวตายสำเร็จมากกว่าคนทั่วไปถึง ยี่สิบ เท่า ทั้งนี้ในประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ และยังมีผู้ป่วยอีกจำนวนมากที่ไม่ได้มาพบแพทย์ ดังนั้นโรคซึมเศร้าจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องดูแล โรคซึมเศร้าคืออะไร โรคซึมเศร้าคือโรคทางจิตเวชที่เกิดจากความผิดปกติของสารเคมีในสมองชื่อ เซโรโทนินมีปริมาณลดลง ทำให้ผู้ป่วยมีอาการป่วยทั้งร่างกาย จิตใจ และความคิด รู้สึกท้อแท้ หงอยเหงา เบื่อหน่าย ไม่สนุกสนานกับชีวิต นอนไม่หลับ สะดุ้งตื่นกลางดึก ฝันร้ายบ่อยครั้ง ส่งผลกระทบให้ความสามารถในการทำงานลดลง ทั้งนี้สาเหตุที่กระตุ้นให้เกิดอาการซึมเศร้ามาจากหลายปัจจัย ทั้งจากด้านกรรมพันธุ์ พัฒนาการของจิตใจและสิ่งแวดล้อมที่เผชิญ เช่น ประสบกับความเครียดหนักๆ เจอมรสุมชีวิต เจ็บป่วยเรื้อรังจนหมดกำลังใจ พบกับความสูญเสียในชีวิต เช่น การพลัดพรากจากพ่อแม่ในวัยเด็ก สูญเสียคนรัก ครอบครัว ตกงาน ปัญหาเรื่องการเงิน ต้องย้ายบ้านกระทันหัน ความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดไม่ราบรื่น และหากเจอกับเหตุการณ์หรือความรู้สึกเหล่านั้นบ่อยๆ ก็อาจกระตุ้นให้โรคซึมเศร้าเกิดขึ้นได้ รวมถึงปัจจัยทางชีวภาพ เช่น การเปลี่ยนแปลงระดับของสารเคมีในสมองบางตัว ก็อาจส่งผลให้เกิดโรคซึมเศร้าได้เช่นกัน นอกจากนี้ ปัจจัยทางพันธุกรรมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคซึมเศร้า เพราะโรคนี้สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า หากมีญาติเป็นแล้วเราจะเป็นไปด้วย เพราะต้องขึ้นอยู่กับว่ามีปัจจัยดังที่กล่าวมาข้างต้นมากระตุ้นด้วยหรือไม่ อย่างไรก็ดี ผู้หญิงมักประสบกับภาวะนี้มากกว่าผู้ชายถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมักเริ่มต้นราวอายุ สามสิบสอง ปี อาการแสดงของโรคซึมเศร้าในแต่ละคนอาจไม่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไปในลักษณะนี้ หนึ่ง มีอารมณ์ซึมเศร้า ในเด็กและวัยรุ่น อาจเป็นอารมณ์หงุดหงิดก็ได้ สอง ความสนใจหรือความเพลินใจในกิจกรรมต่างๆแทบทั้งหมดลดลงอย่างมาก สาม น้ำหนักลดลงหรือเพิ่มขึ้นมาก น้ำหนักเปลี่ยนแปลงมากกว่าร้อยละห้าต่อเดือน หรือมีการเบื่ออาหารหรือเจริญอาหารมาก สี่ นอนไม่หลับหรือหลับมากไป ห้า กระวนกระวายอยู่ไม่สุขหรือเชื่องช้าลง หก อ่อนเพลียไร้เรี่ยวแรง เจ็ด รู้สึกตนเองไร้ค่า แปด สมาธิลดลงใจลอยหรือลังเลใจไปหมด เก้า คิดเรื่องตาย คิดอยากตาย ต้องมีอาการอย่างน้อยสองข้อในเก้าข้อนี้ ต้องมีอาการเป็นอยู่นานสองสัปดาห์ขึ้นไป และต้องมีอาการเหล่านี้อยู่เกือบตลอดเวลาแทบทุกวัน ไม่ใช่เป็นๆหายหาย เป็นเพียงแค่วันสองวัน หายไปแล้วกลับมาเป็นใหม่ ทั้งนี้ในผู้ป่วยที่เป็นหนักต้องระวังให้มาก เพราะมีโอกาสคิดสั้นฆ่าตัวตายสูงมาก หากมีเรื่องมากระทบจิตใจเพียงนิดเดียว โดยจากสถิติพบว่าผู้ที่ฆ่าตัวตายมากกว่าร้อยละหกสิบ ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วย อย่างไรก็ตาม อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นหลังป่วยได้นานเท่าไหร่ไม่สามารถบอกได้ เพราะในบางคนป่วยมาแล้ว หนึ่งถึงสอง ปีถึงออกอาการ แต่บางคนป่วยแค่หกเดือนก็รู้ตัวแล้ว จึงสามารถรักษาให้หายได้ ครับ ช่วงนี้พักฟังเพลงกันอีกสักเพลง เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
วันนี้ฉันสำคัญกับใจเธอหรือเปล่า ก็เหมือนเธอยังคิดถึงเขาทุกนาที รักที่ได้จากเขา เธอก็ยังเก็บเอาไว้อย่างดีเหมือนเธอยังมีเยื่อใยใจให้เขาอยู่เลย ตั้งแต่คบกันมาจนวันนี้เธอมีฉันเอาไว้ทำไม ช่วยบอกทีได้ไหมบอกใจที่มันค้างคา ว่าฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า ยิ่งรักทำไมมันยิ่งเหงาเรายิ่งห่างไกล หากฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่ในหัวใจ ช่วยเอ่ยมาสักคำได้ไหม จะได้หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า หากฉันนั้นมันเป็น ได้ก็เพียงแค่เงา กลบเกลื่อนความเหงาที่เกิดจากเขาคนนั้น ก็ไม่รู้ว่าเรา จะเสียเวลาไปทำไมกันเพราะต่อให้ฉันดียังไงก็ไม่ได้ใจเธอ ตั้งแต่คบกันมาจนวันนี้เธอมีฉันเอาไว้ทำไม ช่วยบอกทีได้ไหมบอกใจที่มันค้างคา ว่าฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า ยิ่งรักทำไมมันยิ่งเหงาเรายิ่งห่างไกล หากฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่ ในหัวใจ ช่วยเอ่ยมาสักคำได้ไหม จะได้หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า ตั้งแต่คบกันมาจนวันนี้เธอมีฉันเอาไว้ทำไม ช่วยบอกทีได้ไหมบอกใจที่มันค้างคา ว่าฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า ยิ่งรักทำไมมันยิ่งเหงาเรายิ่งห่างไกล หากฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่ ในหัวใจ ช่วยเอ่ยมาสักคำได้ไหม จะได้หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า จะได้หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า
โรคซึมเศร้า สลับกับอารมณ์ดีผิดปกติ มีโรคทางอารมณ์อีกชนิดหนึ่งคือโรคไบโพล่า คนที่เป็นโรคชนิดนี้เมื่อป่วยขึ้นมาจะมีอาการได้สองแบบคือ แบบซึมเศร้า และแบบตรงข้ามกับซึมเศร้า เวลาที่มีอาการแบบซึมเศร้า ผู้ป่วยจะมีอาการเหมือนโรคซึมเศร้าทั่วๆไป แต่เมื่อมีอาการตรงข้ามกับซึมเศร้า ผู้ป่วยจะอารมณ์ดีผิดปกติ มีความสุขมาก พูดมาก หัวเราะเก่ง ใจดี ใช้เงินเปลือง มีโครงการใหญ่ๆโตๆผุดขึ้นมาในหัวเต็มไปหมด บางราย ก้าวร้าว เที่ยวไปก้าวก่ายคนอื่น บางราย มีความต้องการทางเพศมาก บางราย มีอาการหลงเชื่อผิดๆด้วย เช่น คิดว่าตัวเองเป็นซุปเปอร์แมนมาพิทักษ์ชาวโลก ทั้งนี้ โรคซึมเศร้าสลับกับอารมณ์ดีผิดปกตินี้ ต้องการการรักษาด้วยยาที่ต่างไปจากโรคซึมเศร้าธรรมดา ดังนั้นเมื่อพบผู้ป่วยที่มีภาวะซึมเศร้า แพทย์มักจะถามว่าเคยมีช่วงที่อารมณ์ดีผิดปกติหรือไม่ เพื่อช่วยแยกโรคให้ถูกต้อง หากสงสัยว่าตัวเองหรือคนใกล้ชิดอาจมีอาการโรคซึมเศร้า ลองดูแบบทดสอบต่อไปนี้จากกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ที่จะช่วยให้เราวินิจฉัยได้เบื้องต้นว่ากำลังป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอยู่หรือไม่ โดยให้ตอบคำถามในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา คุณมีอาการหรือความคิดในลักษณะนี้บ้างหรือไม่ หนึ่ง รู้สึกจิตใจหม่นหมองเกือบตลอดทั้งวัน สอง รู้สึกเป็นทุกข์จนอยากร้องไห้ สาม รู้สึกหมดอาลัยตายอยาก สี่ รู้สึกไม่มีความสุข หมดสนุกกับสิ่งที่เคยชอบและเคยทำ ห้า รู้สึกผิดหวังในตนเอง และโทษสิ่งที่เกิดขึ้น หก รู้สึกเสียความเชื่อมั่นในตนเอง เจ็ด รู้สึกอยากอยู่คนเดียวไม่อยากสุงสิงกับใคร แปด รู้สึกตนเองไม่มีคุณค่า เก้า คิดอะไรไม่ออก สิบ หลงลืมง่าย สิบเอ็ด คิดอะไรได้ช้ากว่าปกติ สิบสอง ทำอะไรอืดอาดเชื่องช้ากว่าปกติ สิบสาม รู้สึกอ่อนเพลียง่ายเหมือนไม่มีแรง สิบสี่ รู้สึกเบื่ออาหาร กินได้น้อยกว่าเดิม สิบห้า นอนหลับหลับตื่นตื่นหลับไม่สนิท ถ้าตอบว่ามี ตั้งแต่หกข้อขึ้นไป หมายถึง มีภาวะซึมเศร้า ควรได้รับบริการให้คำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ หรือพบแพทย์เพื่อการบำบัดรักษา โรคซึมเศร้าสามารถรักษาได้ด้วยหลายวิธีดังนี้ รักษาโรคซึมเศร้าด้วยยา การรักษาหลักในปัจจุบันก็คือ การให้ยาแก้โรคซึมเศร้า ซึ่งมีอยู่หลายชนิด มีทั้งชนิดที่ทำให้ง่วงและไม่ง่วง ยาแก้โรคซึมเศร้าจะไม่ทำให้เกิดการเสพติด และผู้ป่วยสามารถหยุดยาได้เมื่อหมดความจำเป็น ทั้งนี้ยาแก้โรคซึมเศร้าไม่ได้ออกฤทธิ์เพียงแค่ลดความกังวล แต่จะออกฤทธิ์ทำให้อารมณ์หายซึมเศร้าจริงๆ อย่างไรก็ตาม ยาชนิดนี้จะออกฤทธิ์ค่อนข้างช้า ต้องรับประทานยาต่อเนื่อง นานอย่างน้อย สองถึงสาม สัปดาห์ จึงจะเริ่มเห็นผลว่าอารมณ์แจ่มใสขึ้น และมักต้องใช้เวลา สี่ถึงหก สัปดาห์ ยาจึงจะออกฤทธิ์เต็มที่ เมื่อหายแล้วผู้ป่วยจะกลับเป็นคนเดิม และแพทย์จะให้ยาต่ออีกอย่างน้อย หก เดือน และในรายที่เป็นบ่อย แพทย์อาจพิจารณาให้ยานานกว่านั้น ยาแก้ซึมเศร้าอาจแบ่งคร่าวๆออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ได้แก่ กลุ่มที่มีโครงสร้างแบบไตรไซคลิก และยาใหม่ซึ่งสังเคราะห์ขึ้นมาในช่วงไม่นานมานี้ ข้อดีของยาในกลุ่มไตรไซคลิกคือ เป็นยาที่ใช้ในการรักษามานาน จนทราบกันดีถึงอาการข้างเคียงของยาแต่ละตัว ประสิทธิภาพเป็นที่ยืนยันแน่นอน ทั้งในการรักษาระยะเฉียบพลันและการป้องกันระยะยาว และราคาถูก อย่างไรก็ตาม ประสิทธิภาพในการรักษาของยาแก้โรคซึมเศร้าแต่ละตัวนั้นไม่ต่างกัน ความแตกต่างอยู่ที่ฤทธิ์ข้างเคียง ซึ่งรวมถึงยาในกลุ่มใหม่ด้วยเช่นกัน ในการเลือกใช้ยาเราพิจารณาจากปัจจัยต่อไปนี้ตามลำดับ หากเป็นผู้ป่วยที่เคยป่วยและรักษาหายมาก่อน ประวัติการรักษาเดิมมีความสำคัญ โดยผู้ป่วยมักตอบสนองต่อยาตัวเดิม และขนาดเดิมที่เคยใช้ ดังนั้นจึงควรใช้ยาขนาดเดิมเป็นตัวแรก รักษาโรคซึมเศร้าโดยไม่ใช้ยา เปลี่ยนความคิดพิชิตความเศร้า คนที่กำลังเศร้าจะมองโลกในแง่ร้าย และคนที่มองโลกในแง่ร้ายก็จะซึมเศร้าได้ง่าย เป็นวัฏจักรที่ทำให้ภาวะซึมเศร้าเป็นอยู่นาน ดังนั้น เมื่อเกิดอารมณ์ซึมเศร้าขึ้นมา ให้ผู้ป่วยลองหยุดเศร้าสักประเดี๋ยวแล้วมองย้อนกลับไปว่า เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น มันมีความคิดอะไรแวบขึ้นมาในสมอง แล้วลองพิจารณาว่า ความคิดอันนั้นมันถูกต้องแค่ไหน ถ้าคิดได้ว่ามันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ อารมณ์จะดีขึ้นทันที อย่างน้อยก็จนกว่าจะเผลอไปคิดอะไรในแง่ร้ายอีก แต่ถ้าคิดแล้วรู้สึกว่ามันก็สมเหตุสมผลดี ค่อยคิดต่อว่าแล้วจะทำอย่างไรกับเรื่องนั้นดี เปลี่ยนพฤติกรรม ผู้ที่อยู่ในภาวะซึมเศร้ามักไม่อยากทำอะไร หมดเรี่ยวแรง นั่งนั่งนอนนอน แต่ในสมองจะคิดไปเรื่อย และมักคิดแต่เรื่องร้ายๆ ยิ่งคิดก็ยิ่งลุกไม่ขึ้น ให้แก้โดยการหาอะไรทำ หาอะไรที่ได้ลงไม้ลงมือทำ ไม่จำเป็นต้องเป็นงานที่สำคัญ ขอให้ได้ลงมือทำเป็นใช้ได้ เช่น จัดตู้หรือลิ้นชักที่รกๆ เอาของที่แตกที่หักมาลองซ่อมดู เช็ดรถ รดน้ำต้นไม้ แย่งงานคนใช้ทำ เป็นต้น เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ความคิดฟุ้งซ่านจะลดลงและอารมณ์จะดีขึ้น รักษาโรคซึมเศร้าด้วยไฟฟ้า ในรายที่เป็นมากหรือเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายมากๆ แพทย์จะให้การรักษาด้วยไฟฟ้า เครื่องจะปล่อยกระแสไฟฟ้าผ่านสมอง ทำให้ผู้ป่วยเกิดการชัก ภาวะซึมเศร้าจะหายได้อย่างรวดเร็วในเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ การรักษาด้วยไฟฟ้าในปัจจุบันมีความปลอดภัยสูงมาก แต่เนื่องจากสังคมได้รับข้อมูลที่ผิดพลาดจากสื่อต่างๆ ทำให้การรักษาแบบนี้ไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับกัน แพทย์จึงจะใช้การรักษาแบบนี้ในรายที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น เหตุผลดีๆที่คุณควรรักษาโรคซึมเศร้า หนึ่ง คุณจะหลับสบายขึ้น โรคซึมเศร้าอาจทำให้คุณนอนไม่หลับหรือตื่นเร็วกว่าปกติ วันต่อมาคุณจะยิ่งอ่อนเพลีย และโรคซึมเศร้าก็จะรุนแรงขึ้น เพราะการที่คุณอดนอนนี่เอง สอง ชีวิตรักดีขึ้น ยาต้านโรคซึมเศร้าบางตัว อาจทำให้ความรู้สึกทางเพศลดลง แต่บ่อยครั้ง โรคซึมเศร้านี่แหละ เป็นตัวการบ่อนทำลายชีวิตรัก เคยมีการศึกษาชี้ว่าผู้ป่วยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมดความสนใจทางเพศหากไม่ได้รับยา ทั้งนี้การรักษาจะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วย สาม บรรเทาปวด การรักษาโรคซึมเศร้านอกจากจะทำให้คุณรู้สึกดี แล้วยังช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวด ซึ่งการศึกษามากมายชี้ว่า คนที่มีอาการเช่น ปวดข้อหรือไมเกรน จะรู้สึกเจ็บปวดมากขึ้น หากมีอาการซึมเศร้า สี่ ทำงานได้ดีขึ้น เพราะหากคุณเป็นโรคซึมเศร้า คุณอาจไม่มีสมาธิทำงาน และทำผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง ห้า สมองเฉียบแหลม ความจำดีขึ้น โรคซึมเศร้าอาจจะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในสมองบริเวณที่เกี่ยวข้องกับความจำ และการตัดสินใจ แต่ไม่ต้องห่วงไป เพราะอาการเหล่านี้รักษาได้ หก ครอบครัวมีความสุข บ่อยแค่ไหนที่คุณรู้สึกโมโหจนไปลงกับคนรอบข้าง แล้วมาเสียใจทีหลัง ซึ่งการรักษาจะช่วยให้คุณมั่นคงขึ้นและลดความตึงเครียดในครอบครัว บทบาทของครอบครัวต่อโรคซึมเศร้า ครอบครัวและญาติพี่น้องถือเป็นคนสำคัญในทีมรักษา การคอยให้กำลังใจแก่ผู้ป่วย ว่าโรคซึมเศร้าเป็นโรคที่รักษาได้จะช่วยได้มาก เพราะผู้ป่วยมักมองโลกในแง่ร้าย และมักจะลืมประเด็นนี้อยู่เรื่อยๆ นอกจากนี้ยังต้องให้กำลังใจผู้ป่วยรับประทานยาให้สม่ำเสมอ เพราะความที่ยาออกฤทธิ์ช้าทำให้ผู้ป่วยอาจเข้าใจผิดว่า ยานี้ไม่ได้ผล ในรายที่เป็นมากและมีความคิดจะฆ่าตัวตาย ญาติควรเก็บสิ่งที่จะใช้ในการฆ่าตัวตายได้ เช่น เชือก มีด กรรไกร ยาฆ่าแมลง อาวุธต่างๆ ให้มิดชิด และคอยดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด ในรายที่มีความมุ่งมั่นที่จะฆ่าตัวตายมากๆ ควรให้ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่มีการดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด ขอขอบคุณบทความเผยแพร่ความรู้สู่ประชาชน จากเว็บไซต์กระปุก ดอท คอม ครับ สำหรับเวลาในรายการวันนี้ได้หมดลงแล้วครับ พบกันได้ใหม่ กับรายการ ก้าวไกลกับกศน.ในครั้งหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนกศน นั้นเป็นชื่อย่อกรมการศึกษานอกโรงเรียน เพื่อบริการมวลประชาพัฒนาอ่านเขียนให้มีโอกาสได้เรียนทัดเทียมโดยทั่วหน้ากันกศนช่วยเป็นพลังสอนให้ทุกอย่างทั้งทางอาชีพและสายสามัญ อยากเรียนแขนงใด ศึกษาได้ตามใจใฝ่ฝัน ทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันไม่แบ่งชนชั้นด้านการศึกษา จะอยู่ภาคไหน ไม่มีกำหนด ในเมืองหรือชนบท ใกล้ไกลหรือแม้ในป่า บนดอยสูงชันไม่อาจกันเรื่องการศึกษา ขอเพียงแต่มวลประชา สนใจจะมาเล่าเรียน